แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นจักจั่นอ่อนจ้า จักจั่นบ่มีปีก มันก็เลยบ่แข็ง แซ่บคักจ้า กินกับผักเกษตร กับบักม่วงกับปีจ้ะพี่น้องกับผักสด อืม น้ำลายแตกจ้า หวัดดีจ้า นี่แหละจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดอาหารป่าเด้อจ้าพี่น้อง อาหารป่า ของกินหายาก แล้วก็อีสานบ้านๆจ้า มื้อนี้เราสิก้อยใส่บักม่วงจ้า เป็นจักจั่นเด้อจ้าพี่น้อง จักจั่นตัวที่มันทันได้มีปีกแหมจ้า กำลังพอดี ถ้ามีปีกแล้วมันสิ เอ่อ เวลาเราตำมันสิแข็งจ้า เป็นจักจั่นอ่อน ก่อนสิเบิ่งคลิปรัดฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากจักหน่อยแหน่ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัดนำแหน่เด้อจ้า เพื่อที่ว่าอันรัดสิได้มีกำลังใจดีๆหาคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อเด้อจ้า นี่ล่ะ จักจั่น บางคนเพิ่นอาจสิเห็นที่เป็น อ่า มีปีกเนาะจ้า ตัวแข็งๆ อันนี้เป็นตัวอ่อนของจักจั่นจ้า จักเขาเจ้าไปหามาแต่ไส เอาจ้า บ่เว้าหลายจ้า เอาจักจั่นกับบักม่วงไปล้างก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดเราก็ต้องมาล้างก่อนคือเก่าล่ะจ้า ก็ล้างแค่น้ำสะอาดก็พอจ้า น้ำสะอาด พอผ่านๆ ส่วนบักม่วงเบาแล้วก็สิฝานแช่น้ำเกลือก่อนเด้อจ้า เพราะว่ายางเขาหลายจ้ะพี่น้อง แต่อันหน่วยใหญ่เขาก็บ่ค่อยมียางดอกจ้า เราก็ป้องกันการคันคอไปจั่งซั้นล่ะจ้า เพื่อมันคันคอถ้าเราบ่แช่น้ำเกลือ หลังจากแช่น้ำเกลือแล้วรัดก็สิล้าง แล้วก็เทน้ำออกจ้าพี่น้อง แล้วก็สิไปแช่ตู้เย็นจ้า แช่ตู้เย็นจักสิบนาทีก่อนจ้า หลังจากเราล้างจักจั่นแล้วเราก็นำมาคั่วเด้อจ้าพี่น้อง คั่วเปล่าๆจ้า คั่วเพื่อให้เขาสุก บ่ต้องใส่หยังจ้า อันบักม่วงนั่นก็คือที่เราแช่ตู้เย็นเพื่อที่สิให้เขากรอบเด้อจ้าพี่น้อง มันสิได้แซ่บ หอมอยู่เด้อจ้าจักจั่น ได้กลิ่นน้อยๆ สุกแล้วจ้าพี่น้อง พอแล้วจ้า เอาบักม่วงเบาออกจากตู้เย็นแล้วก็สินำมาฝานจ้า สับคือบักหุ่งนี่ล่ะจ้า เวลาเราก้อยมันค่อยสิเข้าเนื้อ กันกับอันจักจั่นจ้าพี่น้อง ส้มคักเด้อจ้าบักม่วงเบา เมนูก้อยก็แนะนำใส่บักม่วงเบา หรือบักม่วงบ่ายโบก บักม่วงน้อยของบักม่วงบ่ายโบกจ้า แล้วก็บักม่วงแก้วโบราณ แซ่บจ้าพี่น้อง ฝานเบิดทุกหน่วยจ้าพี่น้อง แต่ว่าหั้งสิใส่บ่เบิดเด้อจ้า เพราะว่ามันหลายเกินจ้า แล้วก็สิเอาไว้คลุกน้ำปลาพริกป่นชูรสจ้า กินกับข้าวส่ำนี้ก็แล้วเด้อจ้าพี่น้อง มีผู้ใดเป็นคือรัดบ่ กินข้าวกับบักม่วง หลังจากเราคั่วจักจั่นแล้วเราก็สินำมาตำจ้า แล้วซิมเบิ่งแล้วเนื้อมันสิเป็นแน่นๆมันๆเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่มีกลิ่นจ้า มีกลิ่นนิดนึง ส่วนแมงแคงข้อนี่สิกลิ่นหอมแรงคัก จักจั่นละซื้อมาครึ่งโลสองร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าอันนี้ละใช้บ่พอครึ่งโลจ้า ใช้ประมาณสอง สองขีดกว่า ครึ่งของครึ่งโล ตำสิแหลกๆจ้าพี่น้อง พอตำแหลกแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็สิใส่บักม่วงจ้า บักม่วงรัดสิใส่ประมาณครึ่งหนึ่งจ้าพี่น้อง ครึ่งหนึ่งที่รัดฝาน ตามด้วยหอมแดงซอยจ้า ตามด้วยพริกป่น เผ็ดตามใจชอบเจ้าของ ใส่จักหน่อยก่อนจ้า ต่อไปก็ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วนี่มันสิเฮ็ดให้จักจั่นแข็งเด้อจ้าพี่น้อง พวกเมนูก้อยเราใส่ข้าวคั่วลงไปมันสิเฮ็ดให้กับข้าวเรานี่มันแข็งจ้า น่ากิน น้ำปลาร้าจ้า หยอดจักช้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลา สุดท้ายก็ชูรสจ้าพี่น้อง หลังจากเราปรุงเข้ากันแล้วจ้าพี่น้อง เราก็สิมาตำจ้า ปรุงเครื่องครบแล้วก็สิตำให้เข้ากัน แต่แซ่บคักจ้าพี่น้อง ว่าจักจั่นอ่อนมันบ่แข็งจ้า เลยน่ากิน มีแต่เนื้อ ชิมรสจ้าพี่น้อง หืม แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง สมพอดีแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็สิใส่ต้นหอมจ้า ตำอีกจักหน่อยจ้าพี่น้อง จัดจานจ้าบัดนี้ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน แล้วแล้วจ้า แซ่บคักจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นจักจั่นอ่อน แล้วก็อันปีก บ่มีปีกจ้า แล้วก็ ตัวอันตรงหน้าอกเขาอะ มันบ่แข็งจ้า มันก็เลยแซ่บ จักจั่นอ่อนตัวส่ำนี้รัดก็หัวแต่เคยกินจ้าพี่น้อง เพราะว่าปกติเคยกินแต่ตัวแข็งแข็งแหมจ้า ตัวที่มีปีกอะจ้า เวลาเราไปแต้มแต่น้อยน้อยเนาะ ตอนนี้ก็หากินยากยาก บ่แม่นว่านำตลาดสิมีขายเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้รัฐก็ต้องสั่งเพิ่น เป็นอาทิตย์พู้นจ้า แล้วก็เพิ่นก็บ่เอามาโพสต์ขายมั่วซั่วจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยมีหลาย เพิ่น อั่นเอามาให้เฉพาะลูกค้าประจำที่ รัฐก็สั่งของนำเพิ่นดู๋จ้าก็เลยได้กิน ปีนี้ก็อาจสิได้กินเทื่อนี้แหละจ้าพี่น้อง หน้าจักจั่น หากินยากอีหลีจ้า ราคาก็ค่อนข้างสูง บางคนเพิ่นก็เอาไปป่นเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าราคามันแพง ป่นก็แซ่บคือกันจ้า ป่นแล้วก็ตำแจ่วจักจั่นก็เฮ็ดได้หลายเมนูจ้า มื้อนี้รัฐสิกินกับ นี่ล่ะจ้าผักสด ดอกแค หัวปลี แล้วก็ กับบักม่วงจ้าพี่น้อง ผักเกษตร เม็ดผักเกษตรแก่ อื้อ น้ำลายแตกจ้าทันได้กินอยู่ นึ่งข้าวอยู่จ้าพี่น้อง ข้าวทันได้สุกอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอบคุณพ่อแม่ที่พ่อแม่พี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขคนล่ะจ้า ถ้ามักก็ฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้รัฐนำเด้อจ้า จะได้มีกำลังใจดีๆเนาะจ้าหาคลิปดีๆมาฝากอีกจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้องน้ำลายแตกกับอันก้อยจั๊กจั่น มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า